ไม่โทร เขาโทรหากันจนวินแล้วจะมาโทรอะไรอีกโทรแต่ย้ำ ออกซื้อบดี เพิ่นเป็นนางเอกช่องเขาไปหาโทรหาเพิ่น เกลื่อนบ่ได้เด้ เขาเป็นนางเอกช่องไปหาโทรหาเขาหาเกลื่อน ตำหน้าตำหลังไม่ได้นะ เปิดไฟก่อน เขาเป็นนางเอกช่องทีวีสิบ โทษตำหน้าตำหลังบ่ได้เด้ ไม่ได้ เขามีงานมีการทำ ถ้าอยากจะเมาก็เอาเลยโทษนิดนึงพอนะโอ้ย ยายข่อยนั่นแหละ แล้วเขาจะว่าข่อยอยากโทษอีกล่ะยากข่อยอีกล่ะ เต้นนี่ก็ยากอยู่ ข่อยใกล้ผู้ใดก็ยากน้ำข่อย จะมันยานแต่ข่อยมีแห้งมีข้ามสุก แล้วก็ว่าช่องอวตารแล้วก็ว่าข่อยคบเพื่อนคบผู้นี้ คบผู้ใดว่าสิมาวุ่นบ้ายอย่างคนนี่คือ เอ อัน ข่อยเห็นอยู่อันผู้ใดคนหนึ่งว่าสับซอข่อยระบบมาซ่าข่อยคานบ่น้ำ ว่าข่อยไปเชิงเพื่อนว่าข่อยไปเชิงผู้นี้ ก็ให้ข่อยเชิงนะข่อยก็อยากเชิงอยู่ดี เออ ข่อยอยาก เอ้ย ปานนั้นเราเป็น FC พยาบาลฟินแลนด์ อวยพยาบาลฟินแลนด์ช่องติ๊กตงติ๊กตอก ซุ้มนี่ล่ะเพื่อนล่ะเอ้ย แอนตี้เฮา เอาเจ้าฮักข่อยข่อยก็ฮักเจ้าดิ คันเจ้าซ้ำข่อยข่อยก็ฮักเจ้าคือเก่า <laughs> ข่อยละ ข้านบอกแม่พี่น้องข่อยเป็นคนเดียวว่า แต่หลังมาข่อยข้านปะทะกับอันนี้แล้วแต่สีบ้ากันนะแม่เอาเลยเธออยากใช้เป็นไงเธอเอาเลย ความรักเป็นสิ่งสวยงาม ความรักเป็นสิ่งสวยงาม เมื่อเรามีความรักเราก็จะ เกิดอะไรขึ้น อยู่อย่างนี้แหละ อยากอยู่เงียบเงียบเพียงเราสองคน สะสางเรื่องราวสับสน สองคนเฮานอนคุย กัน ไม่หรอกจริงๆแล้วชีวิตผมอ่ะ ผมก็ไม่อยากให้พูดเนาะมันพูดแล้วก็ดูแรง ห้ามผมไปใกล้คนนั้นห้ามผมไปใกล้คนนี้ ผมก็เลยว่าเจ้าเป็นเจ้าของชีวิตข่อยตี ข่อยงงแห้งงงตาแตกข่อยคือบ่ได้ไปผิดลูกผิดเมียผู้ใดข่อยคือทำมาหากินอยู่ ผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการเขาคือจัง เอ็นดูเอ็นยังข่อยอยู่ข่อยไปใกล้ผู้ใดกับบ่ได้ ช่วงนึงไปใกล้ เอาช่วงนึงไปใกล้อันคุณลูกแก้วกับบ่ได้ไปใกล้ผู้นี้กับบ่ได้อ้าวมันเป็นแบบใดก็ดอกสนันตะเว้ย หรือบุงกูใกล้ผู้ใดกับบ่ได้จะคน แล้วเบิ่งเจ้าของ อยู่บ้านมีหอดลูกมีหอดผัว มาห่วงเฮาอันนั้นอันนี้เฮ็ดหยัง ธุระหยังนั่นแหมธุระหยังนั่นแหม ก็อยากจะเว้าอยู่กับว่าแรงไปอีกล่ะอ้า ธุระหยัง งานมันก็บ่ได้บกพร่อง งานอาชีพฉันก็สร้าง ธุระหยังจังสิมาห้ามฉันเป็นอันปีนี้มันธุระหยังก่อน บางที่ก็ต้องช่วยตั้งสติ รักไผก็สร้างแต่ว่าเขาต้องให้เกียรติ ซึ่งกันความเป็นคนของกัน ซึ่งกันและกันเด้ บ่ข่อยงงแค่ว่าเป็นอย่างต้องมาบงการชีวิตฉันน่ะแหม ฉันถามแค่นั้น เพื่อ <laughs> ข่อยคือจะหัว เอาเวลาไป พัฒนาชีวิตเจ้าของมันดีมันเลิศมันเป็นอย่างคนน่ะนะ ข่อยทำบาซ่าได้เพราะ ข่อยทำมาหากินเลี้ยง ทีมงานข่อยไป ตราบใดที่เรา ทำความดีเดินทางสายกลาง ไม่โกงใคร ไม่ทำร้ายจิตใจใคร รักดี รักศีลธรรม อันดีงาม เราอยู่ยาวๆไม่มีอะไรมาเอาเราลงได้ จำไว้เด็ดขาดเลยโตเกียวมิวสิกลูกเต้าเหล่าหลานผมจะสอนเสมอว่า อีหยังกะสั่งเฮาคิดดีทำดี เฮาบ่แม่นเฮ็ดบ่ผิดศีลผิดธรรม บ่คบสู่สู่หญิงสู่ชายเฮาหากินยาวๆเด้อลูกเอ้ยอันนี้ก็ได้ คันเสียหันเสียไปอย่างที่ได้มาผิดศีลย้อนว่านซ้ำนี่บ่โอ้ยชีวิตข่อยมันผ่านอย่างมาหลายแล้ว ข่อยก็คือสิบ่ เป็นผีบ้าหรอกมั้งแม่นบ่ล่ะ ข่อยก็ ใช่จะไปจังไหนพี่น้องก็ บอกเลยแค่ว่า เราทำดีคิดดี ยึดมั่น แต่เรากินไวน์นะ แต่เรากินไวน์นะเธอเรา <laughs> เป็นคนดีแต่เรากินไวน์นะ เรากินไวน์ มันเป็นแบบว่า ต้องให้เขาไปสนใจ เพิ่นผู้เดียวจังสิบอก ข่อยตื่นมาข่อยก็มีสังคมข่อยสังคมหนึ่งข่อยมี800สังคม ข่อยยุดอันบ่ได้ไลฟ์สดข่อยก็บ่ได้ว่าข่อยสิมีซ้ำมีข่อยก็มีหมู่มีพวกข่อยที่เขาบ่ได้ออกสื่อออกหยังกะหลายโพดชีวิตข่อยนะ ตั้งแต่มาอยู่ขอนแก่นนะ ได้ใช้ชีวิตเยอะมากขึ้น ได้เจอความเจริญรุ่งเรืองเจริญหูเจริญตาเจริญทางความคิดเจริญทางการใช้ชีวิต มาอยู่สังคมที่มันเจริญจริงๆบ่ได้อยู่ในป่าดงพงไพ่ บ่เห็นป่าเห็นหมอก อันนี้เห็นเบิดทุกอย่าง แต่ดีที่สังคมเราข้ามมีแต่คนดีๆส่งเสริมในทางที่ดี ก็ได้ก็มีแต่บ่มีหยังสมุนก็อยู่จังซี่ล่ะพี่น้อง วันนี้บ้างบอกวันนี้บ้าง แต่ว่าจริงๆแล้วผมน่ะ ผมยังย้ำเสมอว่าผมทำงานเด้อผมทำงานผมเหตุการณ์เหตุงานน่ะล่ะ ผมกับ ทำการทำงานเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานไปอยู่มาแม่น้ำนี่แหละโตเกียวมิวสิคเฮานี่แหละพี่น้อง เฮาซ้ำนี่เฮา สติเฮามันต้องดีเด้เพราะเฮาเฮ็ดหลายอย่างเปิดทั้งผับธุรกิจทั้งมันหลายอย่างไหนจะเปิดร้านตำมะรุงอีก แล้วก็ เราก็คิดว่าเราก็25 ปีแล้วนี่นาเราก็ถือว่าเราทำดีที่สุดแล้ว เราสร้างอาชีพให้คนนี่หว่าเราพาคนมาขนาดนี้โอ้ยเราเก่งแล้วนะบิ๊กมึงเก่งแล้วนะพี่ยันพี่แดนมึงเก่งแล้วนะ มึงสุดยอดแล้วนะ เพราะฉะนั้นแล้ว อะไรก็ช่าง อิหยังกะสร้าง ตอนนี้เด้อเฮ็ดชีวิตให้มั่นคง ข่อยบ่ไฟหยังพี่น้อง ข่อยไฟอย่างเดียวคือ ลูกน้องข่อยต้องกินข้าวกินน้ำงานต้องทำลูกก็ต้องเติบโตเจ้าของก็เฒ่าไปหน้า มันลำมาก่อยบ่ได้บ่ซื่อข่อยมาลำมาก่อยบ่ได้พี่น้อง ข่อยย้ำเลยว่าข่อยมาลำมาก่อยบ่ได้ เพราะว่าหยังย่าข่อยก็เฒ่าแล้ว นอนติดเตียงก็ต้องส่งทุกเดือน ลูกข่อยก็2คน จังได๋ก็มาลำมาก่อยบ่ได้เด็ดขาดเด้อพี่น้องเด้อ ข่อยจะบอกไว้แค่นั้นล่ะ พูดเลยล่ะมากองมาเก่งอยู่นี่ แต่ส่วนเรื่องของอนาคตกะจังว่ากันพี่น้อง ตอนนี้กะอยู่น้ำหมู่น้ำพวกไป โทรหาหมู่หาพวกดึกดื่นมากกะ ก็ว่าได้ว่าน้ำหมู่น้ำพวกหันลาอันนี้ก็ได้ น่าสั่นแล้ว จังสั้นแล้ว เปิดวงแล้วมีงานที่พัทยาไหม ที่ค่ายมีตำแหน่งบ้างไหมที่ค่ายเหรอครับ ที่ค่ายตอนนี้ผมรับสมัครหลายตำแหน่งอยู่ดิ